สนับสนุนการเดินทางโดย King Power Duty Free
你好ค่ะคุณผู้ชมเฟรนส์ฟรายกับรายการโต๊ะจีน Around the world มาแล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่ห้างสรรพสินค้า แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เดิมนะคะ ยังไงเราก็ยังคงมีคำศัพท์ใหม่ๆ มาให้เรียนรู้กันแบบเพลินๆค่ะ มาห้างสรรพสินค้าแบบนี้นะคะ สิ่งที่เรามักจะพบเจอบ่อยๆ และใช้บ่อยๆ ก็คือลิฟต์และบันไดเลื่อนค่ะ บอกก่อนเลยนะคะคำนี้เรียนรู้ไปแล้วเหมือนได้โบนัส 2 ต่อเลยค่ะ เพราะว่าคำว่าลิฟต์และบันไดเลื่อนภาษาจีนพูดว่าเตียนทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเตียนทีค่ะ หลายคนสงสัยค่ะ แล้วทีนี้บันไดเฉยๆล่ะใช้คำว่าอะไร บันไดภาษาจีนพูดแบบนี้ค่ะว่าโหลทีโหลทีง่ายๆเองค่ะ แต่ว่าของที่เฟรนส์ฟรายจะซื้อค่ะอยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นคงต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น 2 แล้วล่ะค่ะ หากเราจะพูดประโยคนี้ในภาษาจีนนะคะ ง่ายๆ พูดได้เลยค่ะว่า乘电梯去二楼อีกครั้งหนึ่งนะคะ乘电梯去二楼ค่ะคำว่า乘แปลว่าขึ้นค่ะ电梯บันไดเลื่อน去ไปค่ะ二เลข2นะคะโหลแปลว่าชั้นค่ะ乘电梯去二楼คุณผู้ชมคะคนไทยเราส่วนใหญ่เวลาใช้ลิฟต์นะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดคุยกันค่ะ หรืออย่างมากที่สุดนะคะ ก็แค่กระซิบค่ะ ต่างจากคนจีนที่เขาพูดคุยกันในลิฟต์เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็สามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยไมตรีจิตที่ดีได้ค่ะ ได้เวลาทบทวนคำศัพท์กันแล้วนะคะเตียนที่บันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์ค่ะคำต่อมาค่ะโหลที่บันได คุณผู้ชมคะภาษาไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพียงแค่ฝึกพูดฝึกใช้บ่อยๆค่ะ เป็นฝ่ายเป็นกำลังใจให้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ วันนี้รายการโต๊ะจีน Around the world หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ The Emporium และสุดท้ายจำไว้นะคะ ไม่ต้องหมวยก็พูดภาษาจีนได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ใจเจียนค่ะ